นับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบอกเล่า เก้าหกห้า ค่ะ ช่วงนี้การมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพ คุณกนกวรรณกับดิฉันอมรจะนำท่านผู้ฟังทุกท่านไปพูดคุยกับคุณประจบกิมิพันธ์ ซึ่งก็เป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์จริงที่ใช้การส่งต่อผู้ป่วยด้วยสิทธิบัตรสิทธิบัตรทองด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์ค่ะคุณกนกวรรณ
ค่ะ
ใช้ ambulance ใช้เรือเนี่ยเราก็คงจะเห็นบ่อยแล้วเนาะแต่ทีนี้เขาใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยต้องประสานงานตรงไหนยังไงเดี๋ยวคุณประจบจะมาเล่าให้ฟังค่ะคุณประจบคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประจบคะ
ค่ะ
อยากให้ย้อนความหน่อยค่ะ เหตุการณ์ที่เมื่อสักครู่นี้คุณอมรเกริ่นไปนะคะ
ค่ะ
วันที่ต้องเคลื่อนย้ายสามีนะคะ
จ้า
ที่ป่วยด้วยเฮลิคอปเตอร์
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงคะ สามีป่วยเป็นอะไรคะ
อ๋อเขาเป็น ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเลย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยตรวจสุขภาพมาเลยตั้งแต่ตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่เกิดมา <laughs> ไม่ได้ตรวจเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออพอดีวันนั้นเขาก็เป็นมากอ่ะ
สามีอายุเท่าไหร่คะตอนตอนที่ป่วยอายุเท่าไหร่คะ
เหมือนหายใจไม่ค่อยออกค่ะ แฟนผู้เวทก็ห้าสิบหก
อ๋อ
อ๋อตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็ก็มีอาการคือไม่รู้สึกตัวเลยเหรอคะพี่หรือว่าเป็นยังไงอะคะ
เขาตอนแรกเขารู้สึกตัวก่อนที่จะออกจากบ้านนะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นวันที่สี่อ่ะต้องเล่าตั้งแต่แรกเลย
อ่าเชิญ
ค่ะ
เชิญค่ะ
สี่เดือนไหนคะ
เดือนเดือนวันที่สี่เดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
เก้าห้าเก้าโอ้จำแม่นเลยเนาะเหตุการณ์
ค่ะ
คราวนี้ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มอะเนาะ
สำคัญในชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เขาก็เป็นแบบกระสับกระส่ายเหมือนหายใจไม่ค่อยออกไงก็พาไปกันโรงพยาบาลกันโรงพยาบาลใกล้บ้านเนาะโรง
ค่ะ
ค่ะ
พยาบาลประจำอำเภออะ
ที่ไหนคะอำเภอ
ค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลทับทันค่ะ
อะไรคะ อำเภอ อำเภออะไร จังหวัดอะไรคะ
ไปไปที่โรงพยาบาลทับทันอำเภอทันจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
อ๋ออุทัยค่ะ
พอไปถึงประมาณสี่ทุ่มนะไปที่โรงพยาบาลใกล้บ้านที่ทับทัน
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเที่ยงคืนอ่ะหมอต้องส่งต่อไปอุทัยเลยอ่ะโรงพยาบาลประจำจังหวัดอ่ะ
อืม ค่ะ ส่งเข้าตัว
ค่ะ
จ้ะ
จังหวัดนะคะ
ระยะทางห่างกันเยอะไหมคะ
พอไปถึง ฮะ
ระยะทางห่างกันเยอะไหมคะจากโรงพยาบาลอำเภอไปไปจังหวัด
ฮะ ก็ สิบแปดโล
เท่าไหร่นะคะพี่
สิบแปดกิโลค่ะจากทับทันถึงจังหวัดอุทัยอ่ะ
อ๋อสิบแปดกิโลเมตรค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเที่ยงคืนทีนี้หมอก็ส่งต่อ refer ส่งต่อไปจังหวัดอุทัย
ค่ะ
พอไปถึงโน่นก็เที่ยงคืนกว่าๆ
ค่ะ
หมอที่อุทัยเขาก็ เขาก็ไปถึงก็ดูแลดีอะเนาะ
ค่ะแล้วคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงคะ
ค่ะ
เขาก็ฉีดยาเหมือนว่าให้ โรคหัวใจอะไรนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแน่เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ให้ยา
แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
พอรุ่งขึ้นตอนเช้าเขาก็หลับดีพอตอนบ่ายๆประมาณสักสามโมงอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอสามโมงเย็นเนี่ยเขาไม่ค่อยดีแล้วกระสับกระส่ายอะไรเงี้ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ขอหมอบอกว่าขอไปศรีสวรรค์ได้ไหมตอนแรกหมอเขาก็เฉยๆเขาก็ยังไม่อนุญาตให้ไป
ค่ะ อืม
หมอก็เอาเครื่องช่วยหายใจมามาช่วย
ค่ะ
ทีนี้ก็เหมือนว่าเครื่องเครื่องที่โรงพยาบาลอุทัยนะเหมือนจะไม่ค่อย ไม่ค่อยดีอ่ะ
ค่ะ
แล้ว มากระตุ้นไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนเสียพูดง่ายๆว่าเหมือนเสียเครื่องเสีย
อาการไม่ดีขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะอาการไม่ดีขึ้น
เครื่องมือก็ไม่ดีกว่าคุณกนก
อ่าเสร็จแล้ว
อ่า
วรรณ
อ่า
ค่ะ
แล้วตัดสินใจยังไง
เสร็จแล้วหมอเขาก็ตัดสินใจส่ง
ค่ะ
ส่งส่งไปศรีสวรรค์ที่ที่ญาติขอ
ค่ะ
ค่ะ
ศรี
ส่งไปศรีสวรรค์เลย
ศรีสวรรค์นี่อยู่ที่ไหนคะ
ประมาณสี่โมงเย็นน่ะ
อยู่ที่ไหนคะโรงพยาบาลศรีสวรรค์นี่อยู่ที่ไหนคะ
ศรีสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อ่านะคะ
เป็นโรงพยาบาลเอกชนใช่ป่ะคะพี่ประจบ
เอกชนเลยทีนี้ไป
ค่ะ
ค่ะ
เอกชนเลย
ค่ะอ่าจากอุทัยธานีไปไปที่นครสวรรค์
จ้ะ
ค่ะ
หมอก็ส่งต่อไปศรีสวรรค์ขณะที่ส่งต่อไปน่ะ
ค่ะ
พยาบาลเขาเล่าให้ฟังเขาคุยให้ฟังบอกโอ้โห โชคดีนะเนี่ยที่หมอส่งต่อไปศรีสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยที่ไปศรีสวรรค์เอกชนเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์นะใช้บัตรทองสามสิบบาทเขาคุมไปถึง
อืม
ก็ยังนึกดีใจว่าโอ้โหบัตรทองสามสิบบาทคุมเราไปถึงศรีสวรรค์โรงพยาบาลเอกชนโอ้ยเราก็นึกดีใจในใจแล้วเนาะโอ้โหเราไม่ต้องเสียเงินเดือนแล้วเนาะถ้าไปที่ศรีสวรรค์เนี่ยนับแสนเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าไปค่ารักษาค่าใช้จ่ายต้องเป็นแสนแสนแน่เลย
ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาลศรีสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นี่ก็หมอก็แบบเร็วมากเลยนะตรวจตรวจตรวจเข้าอุโมงค์เช็คปั๊บรู้เลยอ่ะ
ค่ะ
ว่า
รู้บอกว่า เส้นเลือดหัวใจตีบเลยอ่ะแล้วนี่ก็
อืม
อืม
เข้าห้องเข้าห้องที่ที่แพทย์เขาทำอะนะ
ค่ะ
โอ้โหเข้าไป เข้าไปสักพักนึง หมอหมอเรียกญาติพบ บอกว่า เส้นเลือดหัวใจตีบสามเส้น
ค่ะ
สามเส้นเลยนะค่ะ
โอ้โหตกใจญาติตกใจ เส้นเลือดหัวใจตีบสามเส้นเสร็จแล้วก็โอ้โหทำไงอะหมอทำไงเดี๋ยวหมอจะ บอลลูนให้
ค่ะ
อ่ะหมอเข้าไปบอลลูนไปไปข้างใน <coughs> อีกสักชั่วโมงหนึ่ง หมอออกมาเรียกญาติพบแล้ว
ค่ะ
บอกว่า ผมพยายามทำแล้ว
ค่ะ
อ่าทำไม่ได้เส้นมันแตกหมอบอกงี้
อ๋อเส้นเลือด
ค่ะ
บอกเส้น
แตกนะ
เส้นเลือดแตกทำบอลลูนไม่ได้
ค่ะ
โอ้โหแล้วตกใจแล้วทำไงอะหมอแล้วทำไงอะทีเนี้ย แล้วหมอจะส่งไปนู่นเลย ไปพิษโลกโรงพยาบาลพุทธชินน่ะพุทธชิน
ค่ะ อ่าพุทธชิน
พุทธชินราช
พิษณุโลกอ่ะ
ราชค่ะ
โอ้โหจากนครสวรรค์ไปพิษโลกนี่มันไม่ได้ใกล้เลยนะพี่ประจบ
จ้ะ จ้ะหมอหมอจะส่งไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะไปพิษโลกแต่ถ้าส่งตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่าณตอนนั้นมันเป็นวันศุกร์พอดี
ค่ะ
อ่าวันศุกร์ทีนี้ก็เอ๊ะหมอ แล้วมีโรงพยาบาลที่ไหนภาคกรุงเทพอ่ะ ที่เขาทำให้เลยอ่ะเพราะใจใจญาติคิดก็บอกว่าโอ้โหติดเสาร์อาทิตย์คงจะไม่สะดวกแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแพทย์หมออะไรเขาก็ต้องพักเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมล่ะคงจะไม่เต็มที่เขาจะรักษาเราไม่เต็มที่นะถึงจะเป็นของรัฐบาลก็เหอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจถามหมอว่าถ้าถ้าเอกชนที่กรุงเทพอะไรต่ออะไรเนี้ย
ค่ะ
มีไหมล่ะหมอก็ <coughs> บอกว่ามีโรงพยาบาลอะไรกรุงเทพเนี่ยนะ
ค่ะ
พอดีทางญาติอ่ะทางทางพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็นึกขึ้นได้ว่าทางญาติอ่ะทางญาติเขาเขาเคยเป็นโรคนี้กันอยู่
ค่ะ
ก็เลยโทรมาถาม โทรมาถามไปถามเขาบอกว่า เอ้าที่ลุงเมฆเขาเป็นไม่สบายเรื่องเนี้ยเขาเป็นยังไงไปหาที่โรงพยาบาลไหน ก็บอกเขาว่าไปหาที่โรงพยาบาลนู้นน่ะที่ กรุงเทพทางนี้ศูนย์หัวใจกรุงเทพ
ค่ะ อ่าก็สรุปว่าตัดสินใจ
ศูนย์หัวใจกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพ
สรุปแล้ว
มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
อ่ะ
ที่กรุงเทพมหานคร
ตัดสินใจชั่วเลย
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นนะนะตัดสินใจบอกหมอเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมอถ้าไปกรุงเทพโรงพยาบาลเอกชนกรุงเทพเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
หมอบอกว่า ล้านห้า
ค่ะ
บอกโอ้โหล้านห้าก็ตกลงเดี๋ยวนั้นแหละตกลงเลย
อืม ค่ะ
ล้านห้านี่คือให้ให้พี่ประจบจ่ายเองเหรอคะ
ตกลงค่าใช้จ่าย ล้านห้าแสน ก็ต้องจ่ายเองแต่ ไม่รู้ว่าตัดสินใจเลยตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
ตังก็ไม่มีนะแต่ตังมีไม่ถึงหรอก
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าด้วยความอะไรตัดสินใจชั่วบอกว่าจะไป
ทีนี้ ค่ะ
ล้านห้าก็เอาตกลงทีนี้หมอเขาก็
ค่ะ
เรียก ติดต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพให้
ค่ะ
แล้วก็ให้แพทย์คณะแพทย์มารับที่โรงพยาบาลศรีสวรรค์
ค่ะ
วันนั้นนะนะคืนนั้นน่ะ ตัดสินใจไม่ไปพิษโลก
ไป ค่ะ ไปไปรับโดยยังไงคะ
ว่าไปเอกชน
ไปรับโดยยังไงคะ ไปรับตัวผู้ป่วยยังไงคะ
อ๋อรถตู้อ่ะ
ค่ะ
รถตู้คณะแพทย์พยาบาลมาตั้งหลายคนน่ะเต็มรถตู้นั่นแหละเขาเอาเครื่อง
จากกรุงเทพ
ค่ะ
มือมาด้วย
จากกรุงเทพตีรถไปที่นครสวรรค์ถูกต้องไหมคะ
จากกรุงเทพมารับที่ศรีสวรรค์น่ะมันมาถึงประมาณตีสอง
ค่ะ ค่ะ
คณะแพทย์จากกรุงเทพอะนะ
ค่ะ แล้วก็ แล้วก็ยังไงต่อ
มาถึง
แล้วก็ยังไงต่อคะ
จ้ะ มาถึงโรงพยาบาลที่ศรีสวรรค์นะตีสอง
ค่ะ
พอตีสองหมอก็มาถึง เขาก็เรียกญาติพบอีกแล้ว
ค่ะ
บอกขณะนี้ ไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้โอ้โหอาการหนักมากเลย
ค่ะ ค่ะ
หมอบอกอาการหนักมากเอาไปตอนนี้ไม่ได้อาจจะเสียชีวิตกลางทาง
แล้วทำยังไงต่อคะ
โอ้โห
แล้วทำยังไงต่อ
แล้วทำไงอะทีเนี้ยหมอก็บอกว่า
อ่าทำยังไงต่อ
เดี๋ยวหมอกลับไป
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาเครื่องมือชุดใหญ่แล้วก็เอาแพทย์เครื่องมือชุดใหญ่มาว่างี้ตอนเช้า
ค่ะ
ตอนเช้าจะมาใหม่เอาเครื่องมือชุดใหญ่มาเลย
ค่ะ
ก็โอ้โหยังไงดีอะก็ลงรอนั่งรอจนถึงถึงตีห้า
ค่ะ ถึงเช้าอีกวันค่ะ
พอตีห้านะ
ค่ะ
จ้ะพอตีห้าทางโรงพยาบาลกรุงเทพอะเขาโทรมาเลยพอมาติดต่อเบอร์เนี่ยก็ถามติดต่อญาติโดยตรง
ค่ะ
เขาก็ถามว่าถ้าผู้ป่วยอาการหนักแบบนี้ถ้าเคลื่อนย้ายทางรถอะ
ค่ะ
อาจเสี่ยงอันตรายต่อการเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าใช้เวลาตั้งนานอะสี่ชั่วโมงกว่าจะถึงอะ
อืม
เขาก็เสนอฮอฮอมาเลย
ใช้เฮลิคอปเตอร์ค่ะค่ะ
ต้องใช้ฮอไหม ทางกรุงเทพนะของโรงพยาบาลกรุงเทพเขาก็โทรติดต่อมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช้เฮลิคอปเตอร์ไหม
อืม
ก็ถ้ามารับก็หนึ่งชั่วโมงกลับหนึ่งชั่วโมงก็จะเร็วขึ้นและทันเหตุการณ์
ค่ะ ก็เลยเป็น อ่า ก็เลยเป็นข้อตกลงว่าใช้เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยกัน
จ้ะ เขาถาม
ค่ะ
อ่ะ เขาถามมาทางญาติบอกว่า
แล้วตกลงไหมคะเราตกลงใช้ไหมเราตกลงใช้ไหมคะ
ถามเขาตอบไป ตอบ ตอบตอบเข้าไปบอกว่าถามเขาก่อนค่าใช้จ่ายหอเนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาบอกสองแสน
ค่ะ
ค่ะ
จากล้านห้าบวกอีกสองแสน
สองแสนนะตอนนั้นก็ตัดสินใจอีกเลย
อ่า
ค่ะ
ตัดสินใจว่าสองแสนก็เอา
ค่ะ อ้าวล้านห้าบวกอีกสองแสนก็
เพราะไม่ต้องปรึกษาใครเลยอ่ะ
ล้านเจ็ดอ่ะล้านเจ็ดค่ะ
เอาละชั่วโมงนั้น ค่ะ
เมื่อตอนสะตอนหัวค่ำเขา อ่าล้านห้าก็ตกลงไปแล้วจะไปรักษาที่กรุงเทพ
ค่ะ เคลื่อนย้ายอีกสองแสนก็เอา
เคลื่อนย้ายอีกสองแสนก็เอาตกลงเขาอีกอ่ะเอาล้านห้า
อ่า เอา ทีนี้ยังไงต่อ
พอตกลงปั๊บหมอบอกถ้างั้นญาติต้อง โอนเงินเข้าบัญชีโรงพยาบาลห้าแสน
ค่ะ
โอ้โหเอาแล้วทีเนี้ย
อืม
ห้าแสนก็ตอบเข้าไปบอกว่าไม่สะดวกถ้าโอนเงินนะนะไม่สะดวกแน่เลยเพราะว่าตอนนั้นตีห้าจะไปหวานพยาบาลถ้าโอนให้ก็คงไม่ได้แน่เลย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ไม่ได้อะ
เราทำยังไงแล้วทำยังไงต่อ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เราจะไปโอนเองก็ไม่ได้
ค่ะแล้วทำยังไงต่อ
บอกเขาบอกว่าตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วพอไปถึงปุ๊บจ่ายเลยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เชื่อใจในคำพูดเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลกรุงเทพอ่ะ เขาก็บอกเอาทางนั้นเดี๋ยวหนูจะ อ่า อ่าอะไรนะติดต่อทางผู้ใหญ่ให้ทีนี้เขาก็
ค่ะ
โอเคส่งส่งหอมารับอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนเช้านะประมาณสองโมงมั้งถึงอ่ะ
อ่าก็สุดท้ายมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยได้รับการรักษาทันท่วงที
ตอนตอนนี้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาเอาหอมาถึงนครสวรรค์ประมาณสองโมงทีนี้ก็เครื่องมงเครื่องมือมาครบเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ เขาก็มารับไปรับไปกรุงเทพอ่ะ
อืม อ่าสุดท้ายไปที่กรุงเทพเรียบร้อยเนาะผู้ป่วยก็ไปถึงกรุงเทพเรียบร้อยค่ะ
ฮะ อ่าขึ้นฮอไปถึงโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
พอไปถึงตะญาติตามไปถึงอ่ะทางลงทางโน้นเขา
ค่ะ ค่ะ
ใส่อะไรเครื่องตุ้นเครื่องกระตุ้นบอลลูนหัวใจอะไรเนี่ยเขาใส่แบบให้หายใจอ่ะ
ค่ะ ก็รักษาอยู่ในกระบวนการรักษาไป
ได้แล้วอ่ะเขาใส่เสร็จออกมาจากห้องเลย
ค่ะสุดท้ายเนี่ยเราได้ผู้ป่วยได้มาถึงที่กรุงเทพได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่คะ
หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น
หนึ่งล้านห้าแสนนะคะ
สามพันห้าร้อย
ตอนนี้สามีปลอดภัยเรียบร้อยดี
จ้ะ
คือถึงตอนไหนพี่ประจบถึงโทรหาเจ้าหน้าที่สายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์นะคะ
อ๋อ
ถูกเก็บเงินห้าแสนไปแล้ว
อ๋ออ๋อตรงตรงนี้รู้แล้วเข้าใจแล้ว
จะเก็บอีกห้าแสนแล้วยังไงถึงต้องโทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์นะคะพี่ประจบคะ
อ่า
อ๋อทีนี้มีเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่ที่อ่าราชบุรีอ่ะเขต
ค่ะ
ค่ะ
ห้า
ค่ะ
ราชบุรีสปสชเขตห้าเพื่อนบอกอุ้ย ถ้าอย่างนี้เครื่องค่าค่าอะไรนะบัตรทองเขาจ่ายค่าเครื่องบินนะ
อ๋อ
อ่า
ก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลยเพื่อนเขาบอก
ฮอเนี่ยสองแสนอืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่แล้วก็ ติดต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพไปแล้วก็ศรีสวรรค์เขาก็มีค่าใช้จ่ายค่าฮออะไรเขาก็ขอเอกสารไปก็ส่งเอกสารเขาก็โคถึงกันหมดอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางกรุงเทพศรีสวรรค์เขาก็
ค่ะ
เข้าใจเขาก็ทำเรื่องเบิกให้อ่ะ ทำเรื่องไปที่สปสชเขตสามนครสวรรค์
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเราเนาะเป็นต้นสังกัดของเรา
จ้ะทำไปที่เขตสามเสร็จแล้วก็ ก็ยังไม่ไม่ไม่ได้สักที
ค่ะ
สองเดือนแล้วมั้งโทรไป
ค่ะ
โทรไปที่ศรีสวรรค์
ค่ะ
ศรีสวรรค์บอกว่านี่เขาเขาคืนเอกสารหนูมาหมดแล้วไม่ได้แล้วเงินค่าหอที่ที่ขอไปอ่ะ
อ่า ค่ะ
ไม่ได้อ้าวแล้วทำไงอ่ะไม่ได้อ่ะ
อ่า
ตอนนี้ก็
แล้วสุดท้ายได้ไหมณปัจจุบันนี้ได้ไหมเรียบร้อยไปหรือยัง
ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ได้เงินแล้ว
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่าค่าเฮลิคอปเตอร์สองแสนทางสปสชจ่ายให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เพราะ จ่ายแค่หกหมื่นค่ะ
จ่ายหกหมื่นบาทค่ะ แล้วที่เหลือที่เหลือ
จ้ะ ก็ต้องจ่ายเอง
ที่เหลือเราจ่ายเองแต่ว่าทางสปสชเนี่ยช่วยมาหกหมื่นบาท แล้วค่ารักษาค่ารักษา
ช่วยมาหกหมื่น
ค่ารักษาเขาช่วยไหมคะ
พยาบาลล่ะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาท ทางสปสชช่วยเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ช่วยอ่ะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายอ่ะใช้ค่าเครื่องเครื่องบินเฉย
ค่ะ
อ๋อค่าฮอเฉยๆ
ๆหกหมื่น
ก็ช่วยเรื่องของค่าเฮลิคอปเตอร์เฉยๆเนาะนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ อ่า นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ได้รับสิทธิจากหลักประกันสุขภาพนะคะของสปส
ค่ะ
จ้ะ
ชนะคะเอ่อก็ยากไหมคะในการไปติดต่อขอรับความช่วยเหลือค่าเฮลิคอปเตอร์ที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยอะค่ะ
อ๋อไม่ยากเลยอ่ะแค่โทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์แค่นั้นนะบอก
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเอ่อที่ ที่เขตสามนครสวรรค์เขาก็แนะนำบอกว่านี่ไม่ได้ค่าอ่าค่าเครื่องแล้วนะ
ค่ะ
ที่ต้องโทรไปขออุทธรณ์ไปที่หนึ่งสามสามศูนย์
อ่า
ก็ไม่กล้าไม่ตัดไม่รู้จะยังไงดีเนาะก็ตัดสินใจโทรเลยกดหนึ่งสามสามศูนย์เลย
ค่ะ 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 ทางเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือยังไงบ้าง
โทรไปโอ้โหพนักงาน
ค่ะ
ทุกคนที่ ทุกคนทุกครั้งที่โทรไปอ่ะเขาแบบดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ประทับใจมากที่หนึ่งสามสามศูนย์เลยอ่ะ
เขาก็
ประทับใจตรงไหนอะคะพี่ประจบ
เออ
เพราะเขาพูดดีเขาอธิบายเขาแนะนำแบบ อะไรต่ออะไรอยากไปคุยกับเขาแล้วสบายใจเลยอ่ะ จากที่เราหมดหวังแล้วอ่ะเราหมดหวังเราไม่ได้ค่าเครื่องบินหกหมื่นแล้วอ่ะ
เออแต่ว่าสุดท้ายก็ได้เนาะสุดท้ายก็ได้มาใช่ไหม
หมดหวังเลย โอ้โหพอพอพอคราวนี้
ค่ะ
โทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์ทีนี้เขาก็แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ให้ส่ง ใบใบเสร็จรับเงินที่อะไรนะที่ค่าใช้จ่ายอ่ะหนึ่งล้านห้าแสนก็
ค่ะ
แฟกไปให้เขาแล้ว
อ่า
ค่ะ
อธิบายให้ทำยังไงก็ทำตามขั้นตอนไปไปถ่ายเอกสารแล้วก็ส่งแฟกไปให้ที
ค่ะ
ที่หนึ่งสามสามศูนย์อ่ะ
ค่ะ
แฟกไปให้เขาก็รับเรื่องไว้เสร็จสับ
อืม
ก็เงียบไปนานเลย
<laughs>
สองเดือนได้แล้วมั้งหายไปเงียบทางนี้ก็โอ๊ย
สองเดือน คงไม่ได้แล้วมั้งอืมคิดแบบนั้นใช่ไหมคะ
คงไม่ได้แล้วเนาะ เงียบไปเลย
ค่ะ
ค่ะ
แต่แล้วอยู่ๆมาวันที่สิบเจ็ดมกราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลศรีสวรรค์โทรมา
ค่ะ
บอก ให้ให้กันนะคุณสงครามกิมิพันธ์น่ะ
อืม
ไปรับเงินค่าฮอเฮลิคอปเตอร์หกหมื่นโอ้โหดีใจมากเลยวันนั้นน่ะ
ก็ได้เงินคืน
อืม
ดีใจมากเลย
เนาะ
ก็ได้กลับมาส่วนหนึ่งเนาะได้กลับมาหกหมื่นก็
ค่ะ
จ้าโอ้โหดีใจมากเลย
ยังช่วยค่าใช้จ่ายไปได้บ้างเนาะ
จากทีแรกเขาบอกว่าจะได้แล้วก็มาไม่ได้อ่ะแล้วมาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เงียบไปเลยโอ้โห เราก็เงินก็ยืมเข้ามากู้เข้ามาเนาะเนาะณตอนนั้นนี่
ค่ะ โอ้แต่ว่าเข้าใจสถานการณ์เข้าใจสถานการณ์เนาะเข้าใจสถานการณ์เวลาที่มีคน
ที่ตัดสินใจ นะ
ที่เรารักในครอบครัว
คนใน ในครอบครัวเราอ่ะป่วยฉุกเฉินแบบ
ค่ะ
จ้ะ
เนี้ยทุกอย่างมันดูเครียดดูวุ่นวายไปหมดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะคะ
จากจากบทเรียนของ
จะตัดสินใจเองเลยอ่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือสามีของพี่ประจบคือพี่สงครามก็อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ดีขึ้นแล้วหายดีแล้วเนี่ยแต่ต้องไปหาหมอทุกเดือนอยู่ตอนนี้
นะ
ค่ะ
อืมนะคะ
ก็ต้องก็ต้อง
โอ้บัตรบัตรทองสามสิบบาทนี่เขาโอ้โหคุมไปถึงโรงพยาบาลเอกชนเลยอ่ะ
ค่ะ
ดีมากเลยอ่ะโรงพยาบาลศรีสวรรค์นะเอกชนน่ะ
นะคะ
ถ้าจ่ายเองก็ต้องเป็นแสนอ่ะนี่บัตรทองเขาคุมไปถึงอ่ะ
ค่ะแต่ว่าที่
ค่ะ
ไม่ต้องเสียตังค์เลย
กรุง ค่ะที่กรุงเทพเรามาอีกทีนึงก็เลยต้องร่วมจ่ายด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
คือที่โรงพยาบาลกรุงเทพที่ที่กรุงเทพเนี่ยก็มาจ่ายในส่วนนี้ที่ที่เราเดินทางมารักษาต่อ
ตอนนี้ก็ยังไปอยู่ค่ะ
อ๋อยังมาอยู่นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นสรุปค่าใช้จ่ายเนาะตอนที่เราอยู่อุทัยธานี
ไม่ต้องเสีย
เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่า
ค่ะ
ไม่ต้องเสียค่ะเสีย
รักษาพยาบาลใช่ไหมคะ
เสียสามสิบบาท
ที่กรุงเทพอย่างเดียว
อ่าไปไปศรีสวัสดิ์นครสวรรค์ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ ไม่ต้องเสียค่ะบัตรทองเขา
ค่ะ
นะ
จ่าย
แล้วก็มาเสียค่ารักษาที่กรุงเทพที่เดียว
ค่ะ
ที่เดียวค่ะหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพัน
อ่าหนึ่งล้านห้าแสน
ห้าร้อยเนี่ย
หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเฮลิคอปเตอร์สองแสนก็ได้เงินช่วยเหลือมาหกหมื่นบาท
จ้ะ หกหมื่นค่ะ
ค่ะ
อ่านะคะก็สรุปว่าก็ได้ใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพนะคะ
ก็แน่นอนถ้าต้องความสงสัยตรงไหนยังไงถามเพิ่มแล้วกันนะคะที่หนึ่งสามสามศูนย์
ส่วน ค่ะ
เวลาหมดค่ะพี่ประจบคะอยากจะคุยต่ออยากจะ
โอ้หมดพอดีเลยไงอยากจะขอบคุณหนึ่งสามสามศูนย์สักหน่อยนึงค่ะ
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ้าวเชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่พิจารณาให้เงิน ค่าเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะหนึ่งสามสามศูนย์นะคะ
ค่ะได้
ค่ะ
ประทับใจมากเลยค่ะทุก
ค่ะ
ทุกทุกคนที่รับสายอ่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็
อืมค่ะก็เป็นตัวแทนเนาะส่งต่อไปค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่ประจบดูแลพี่สงครามให้อาการดีขึ้นดีขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
นี่คือความรักความห่วงใยของภรรยาค่ะคุณกนกวรรณตอนนั้นเงินในกระเป๋าไม่มีละล้านห้าก็ล้านห้าห้าแสนก็ห้าแสน
ค่ะ อืม แต่เข้าใจสถานการณ์เนาะ
<laughs> ยิ่งกว่านั้น
เข้าใจสถานการณ์เลยว่าเวลาเวลามันมันแบบอยู่ในช่วง
ค่ะ
หน้าสิ่วหน้าขวานเนาะก็ต้องตัดสินใจนะคะเอาละค่ะวันนี้เราได้รับการบอกเล่านะคะจากคุณประจบกิมิพันธ์นะคะผู้ที่ต้องใช้บริการเฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยในสิทธิบัตรทองนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ